หนึ่งค่ะ คุณครูอัธยาจันทางามนะคะ เบอร์ติดต่อด้านบนนี้ได้เลยนะคะ หากมีเหตุจำเป็นฉุกเฉินนะคะ ขออนุญาตนะคะ ก็คือการจะใช้เบอร์ติดต่อครูขอสงวนกรณีในเหตุ บางทีก็ยังหลุดเหมือนกันนะคะ เพราะครูอยู่กับเด็กวัยรุ่นมาเนี่ย อย่างโรงเรียนเนี่ยอยู่มาตั้งแต่ปี สี่สิบ บางพฤติกรรมอะพอเห็นแล้วรู้เลยว่า ไม่ใช่แล้ว แล้วบางทีผู้ปกครองเนี่ยด้วยความที่ลูกอะมาจากประถมดูเป็นเด็กๆอะเราก็ยังจำภาพว่าลูกเป็นเด็กๆ ตอนนี้ลูกเข้าวัยรุ่นแล้ว บางพฤติกรรมเราต้องช่วยกันสอดส่อง แล้วก็อย่างที่บอกถ้าเราไม่เข้าใจปรึกษานักจิตวิทยาได้เลย ท่านที่สี่ค่ะ ประชาสัมพันธ์ค่ะ คุณพนิดาตีคำนักค่ะ วันนี้น่าจะไม่ได้มา เพราะว่าผู้ปกครองบางท่านแจ้งก่อน มีลูกสองระดับ เราให้เลือกมาแค่หนึ่งระดับนะคะ เพื่อคณะอื่นล่ะคะ จะเลือกใหม่หรือคนเดิมดีคะ คณะอื่นก็เอาคนเดิมด้วยนะคะ อันนี้เสียงข้างมากนะคะ ตั้งรัฐบาลได้สวยกมือรับรองไหมคะ สวรับรองนะคะ งั้นขอเสียงปรบมือต้อนรับคณะกรรมการชุดใหม่นะคะ กรรมการไม่ใช่ชุดเดิมนะคะ เป็นชุดใหม่แล้วนะคะ